ฝากธรรมเทศนาถึงดิฉันเหรอคะกับอาจารย์เบียร์ด้วยเหรอท่านฝากว่ายังไงไปฟังท่านเทศกันคะ่ะเราเป็นคนพุทธเราต้องฟังพระสอนนะคะไปฟังพร้อมกันจ้าตื้นกับอยู่เหมือนเดิมเลยเห็นไหมนี่คือนี่คือทั้งบักเบียร์ทั้งไอหนูแพรรี่เนี่ยมันเป็นคนตื้นกำอามืดบอดในธรรมอาตรงตามหัวข้อที่ว่าไว้นี้ทุกประการ <c oughs> ไม่ผิดเพี้ยนหรอก <c oughs> แล้วก็ตรงมากยิ่งกว่านั้นก็คือเพราะว่า,วา ซาววบะเบียเนี่ยมันเป็นเกย์นะน่าจะเป็นเกย์คิงน่าจะเป็นเกย์คิงอ่ารู้รู้ด้วยว่าเขาเป็นเกย์คิงมันก็เป็นบันดอก,กระเทยตุ๊เต๋าเต่าแตกแะต้นต้นสลิดลบตามภาษาเหนือนะสลิดดกท่านจะว่าดิฉันสลิดดกไม่แนะ่ไอ้หนูแพลรีเฟอรว่ามันอาจจะเป็นเกย์คีนก็ได้นะเพราะว่าเกย์เน,นี่ยมันมีอยู่สองประเภท เกคิงแล้วก็เกควีนเกคิงก็หมายถึงว่าคนนั้นมันชอบไม้ป่าเดียวกัน,น,นคือเป็นผู้ชายแต่ว่าชอบไม้ป่าเดียวกันก็คือชอบผู้ชายส่วนเกควีนเนี่ยมันก็จะไปชอบผู้หญิงไม่ใช่ชอบผู้ชายเกยควีนนะ แต่ติหนแพลริที่ผ่านมามันก็ไปชอบผู้ชายมันก็เป็นกระเทยแท้ๆแหละมันไม่ได้เป็นเกย์ควีนแร้วทีนี้เกย์คิงกับเกย์ควีนบันดอกกระเทยตุด๊ดแถวอย่างเจ้าแพลรี่ไพวันเนี่ย<ม>เห็นไหมอัธยาสายนีสัยมันเหมือนกันเลยอัตมาย,ยังขำขำจนกระทั่งว่าจะคลื่อนไส้นั่นแหละ<ม>ตอนหนึ่งที่บักเบียมันออกคลิปมาว่าพระมหาอุเทนเนี่ย ก็ได้เคยอ่านหนังสือของท่านอยู่เหมือนกันท่าน,นเขียนหนังสือดีตามเนี่ยบอกว่าพระนรเนมจากนั้นก็ไม่รู้กูไม่รู้จักนะในคลิปในโรงพยาบาลนั้นแต่ว่าท่านทาไมออกตัวแรงจังก็ว่าจะไปกราบขอเข้ามาท่านอยู่เหมือนกันเพราะคุณแพรลี่ไพวันสัตบุุษเขาแนะนํามาแล้วบบกเดียคนเกรวาล่าคนตื้นกรเรมืม่อดบอดในธรรมเนี่ย มันตากินถั่วถึงขนาดนั้นเชียวหรอมันไปมองว่าไอ้หนูแพรี่พยวันเป็นสัตบุรุษได้อย่างไรโอ้โหว่าแต่มาเราก็ขำม,มากเลยขำจนแทบจะคลื่นไส้น่นหละอันนี้ไม่ใช่คำกระทบกระเทยบนนะเป็นอย่างนั้นจริงๆขำม,มากเลยที่ไปมองว่าไอ้หนูแพรี่พยวันบันดอกกระเทยตุดแกลวแท้ๆว่าเป็นสัตบุรุษไปได้โอ้โหขำที่สุดเลยในวันนี้แตา่มาภาพ ได้แสดงธรรมก็ได้พูดให้ศิกรรมฐานได้ฟังอยู่ว่าจะแสดงเรื่องอะไรทีนี้สิกคือว่ามาเลยไม่กลัวโดนลุมหลอกมากันทั้งโขงเลยมากันทั้งโขงเลยทั้งโขงยกพวกมาเลยไอ้อีอปรีจันไรเหล่านี้ไม่เคยกลัวมันเลย ไออีอัปรีจันไรเหล่านี้ไม่เคยกลัวมันเลยมาเลยโอ้เจ็บอยู่เหมือนกันนะไออีอัปรีจันไรนยนะเดี๋ยวบอกว่าพูดด้วยอารมณ์ดีนะไม่ได้พูดเนี่ยนี่ไส่ท่านเป็นอย่างเนี้ยท่านอุเทนเดี๋ยวขอฝากถึงท่านอุเทนก่อนคือท่านจะนีสัส่ท่านจะเป็นแบบเนี้ยเรื่องปฏิบัติส่วนเรื่องปฏิบัตินะคะเรื่องวัดปฏิบัติส่วนเรื่องวัดปฏิบัติปฏิบัติ แต่คาพูดคาจาท่านจะเป็นคนแบบเนี้ท่านดูเทนที่ท่านพูดมาแต่ละคํานะอัปีจันไลเนี่ยมันหมิ่นประมาทนะคะคําคุณด่าคนอื่นเนี่ยเป็นพระด่าคนอื่นว่าจันไลเนี่ยเข้าดีกาเลยนะคะถ้าดิาฉันไม่มีทาดิฉันจะฟ้องท่านได้เลยนะคะเนี่ยท่านดูเทนแล้วก็ท่านกระบวดหลายพรรษาแล้วเป็นพระมหาเถระแล้วเนี่ย สอนธรรมก็ควรจะสอนธรรมสอนธรรมว่าโดยธรรมสอนธรรมดิฉันก็ศรัทธาท่านนะตอนออกรายการโหนกระแต่ดิฉันก็เรียกว่าท่านอาจารย์นุเทนศรัทธาที่ว่าท่านก็เป็นปริญญาเก้าเป็นรุ่นครูบาอาจารย์ก็ศรัทธาแต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ท่านน่าจะจะเครืองดิฉันหรือเปล่าไม่ทราบท่านน่าจะเครืองดิฉันเพราะว่าดิฉันน่ะเตือนท่านด้วยความปรารถนาดีว่าเป็นพระ ก็ปลดปลงเธอจะไปแช่งชักหักกระดูคนอื่นเขาทำไมไปเอาเรื่องอาการเจ็บป่วยมาเป็นเหตุมากล่าวมาอ้างว่าเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่ได้ไปขอขมาลาโทษตัวเองนะแล้วก็เป็นพระถืออัตตานะจะขอขมาลาโทษเขาจะคนเขาจะเข้าไปหาจะไปขอขมาลาโทษก็จะต้องให้เขาไปปฏิบัตินู่นนี่นั่นอ่ะพอเขาไม่ปฏิบัติก็ด่าเขาและแต่ละคำที่ท่านพูดเนี่ย <Okay. S 1> ดิฉันพูดเลยนะ ถ้าท่านไม่ได้โหมเหลืองที่ฉันฟ้องท่านเลยอปีจันไรเนี่ยมันเข้าข่ายนะคะเข้าเลยไม่ใช่เข้าขา่ายหรอกเข้ากฎหมายมันเข้านะคะเคยมีดีกานะคะคําว่าจันไรด่าคนอื่นว่าจันไรเนี่ยแล้วท่านอัดคลิปอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอกเดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอกนะคะอย่าทําแบบนี้ดิฉันไม่ฟ้องท่านหรอกดิฉันไม่ฟ้องท่านหรอก แต่พูดก็คือว่าเสียดายท่านจะทําแบบนี้ทําไมท่านอุเทนท่านทําแบบนี้ไปเพื่ออะไรคําถามคือท่านทําแบบนี้ไปเพื่ออะไรดิฉันพูดก็ด้วยความปาดถนาดีท่านจะเอาเวลามาด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าท่านมหาวัฒนาด่าอาจารย์เบียด่าเขาแรงมากกะเลวลาดเนี่ยกะเลวาเลวาด่าเขาว่าเขาเป็นเกย์ควีนเกย์คิงมันไม่ใช่เรื่องของพระมันเป็นเรื่องของพระเหลือไปเสือกเรื่องเพศสภาพคนอื่นเนี่ยแม่อย่าดิฉันพูดอย่างนี้ท่านก็ว่าดิฉัน พูดจารุนแรงอีกยวท่านจะไปพูดคนอื่นเป็นตุดเป็นเกย์เป็นใครก็จะไปยกย่องใครว่าเป็นสับบุรุษมันก็เรื่องของเขาใช่ปหมพะาใช่ไหมทุกคนออดิชั้นปากอันนี้ขอโทษทีปกากตะก้าและไม่ได้เอาของเครื่องขอโทษทีนะท่านก็ต้องระมัดระวังสำรวมระวังในคำพูดนิดนึงดิฉันไม่ฟ้องหรอกค่ะไม่ฟ้องหรอกแต่ถ้าฟ้องอะเข้าแน่นอนเข้าแน่นอนเข้าหมิ่นประมาทเต็มเต็มเลยกาลีวารา ไม่ใช่คำว่าอปีจลัยเนี่ย mm hmm. เป็นพระมีความรู้ทางธรรมก็ต้องมีความรู้ทางกฎหมายนะคะถ้าไปพูดอย่างนี้มันไม่ถูกเดี๋ยวดิวฉันจะเอาคลิปที่ท่านพูดถึงที่ฉันไปให้คนอื่นฟังนะว่ามันฟังได้ไหมว่ามันฟังได้หรือเปล่าที่ท่านพูดมาเนี่ยใช้คําแต่ละคาเนี่ยมัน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 น่าฟังไหมท่านจะไปโกรธไปเคืองอะไรขนาดนั้นแล้วท่านจะบอกว่าไม่โกรธท่านหลอกตัวเองท่านอุเทนแต่ละคําที่ท่านสะบ,บัดออกมาเนี่ย ท่านพูดแบบนิ่มๆแต่ละคำแต่ที่ท่านสะบทออกมาเนี่ยอปีจันไรเอยอะไรเออยกะเลวราดเนี่ยดิฉันไม่ได้ว่าร้ายอะไรให้ท่านเลยดิฉันแค่แนะนําท่านเอาท่านจะมองเห็นดิฉันในฐานะเป็นอุบาศกก็ได้อุบาติกาก็หรือจะมองเห็นดิฉันเป็นกระเทยคนหนึ่งก็ได้แต่ดิฉันก็หวังดีว่าท่านท่านอ่านคอมเมนต์บางทีเวลาท่านพูดออกมาตัดคลิปอัดอะไรว่าคนอื่นว่าร้ายให้คนอื่นเนี่ยใช้คําพูดแบบว่าเขาเป็นกะเลกะ,กะเลวราดเอาอาการเจ็บป่วยเขามาพูดถึงเนี่ย ทุกคนมันมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแต่เอามาพูดโยงให้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวของตนเนี่ยที่ฉันว่ามันเหมาะที่ไหนละ่ะคนเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นกันทุกคนเลยรู้ว่าท่านไม่เคยป่วยเหรอท่านไม่อาพาธเหรอเป็นพระท่านจะล่วงพ้นจากอาการอาพาธไปได้เหรอพระยาที่ทำมมหีพระยาทิงอนัตีโตฮะคนเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ท่านเป็นพระท่านก็หนีไม่พ้นหรอก ถ้าไม่เคยอาพาธเลอแล้วถ้าคนอื่นเขาเอาอาการอาพาธของท่านมาพูดบ้างแล้วท่านจะรู้สึกยังไงมันก็อย่างเดียวกันแค่นั้นเลยประเด็นของดิฉันแค่ตรงนี้ส่วนท่านจะถกกันในทางธรรมหรือว่าอะไรในข้อธรรมท่านจะฟาดท่านจะสอนดิฉันไม่เคยขัดท่านนี่ดิฉันกับท่านก็เคยฟาดกันมาแล้วตั้งแต่สมัยเป็นเป็นพระท่านจําได้ไหมที่ท่านยกตัวเองว่าท่านเป็นพยาอินทรีว่าดิฉันเป็นกาเนี่ยนี่ไต่เหยียดท่านก็คือเสมอต้นเสมอปลายมาก ตั้งแต่เป็นพระก็ติดนิสัยขี้เหยียดอุเทนเนี่ยอุเทนเนี่ยเนี่ยศึกดิฉันศึกออกมาแล้วท่านก็ยังเหยียดติดนิสัยเหยียดเหมือนเดิมนะท่านต้องเอาเมือลูบหัวท่านดูบ้างเนี่ยดิฉันพูดแบบให้เกียรติท่านสุดแล้วนะถ้าเป็นคนอื่นดิฉันแบบเรียกไอ้แล้วนะดิฉันพูดตรงๆแต่ดิฉันให้เกียรติท่านอยู่เราเห็นว่าเออท่านอย่างน้อยท่านก็เป็นพระที่ท่านมีความรู้อ่ะวัดปฏิบัติท่านก็ไม่เก๊หรอก แต่ท่านต้องลดอัตราของท่านลงอีกลงอีกเยอะเลยอย่าไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติไปเพื่ออะไรเนี่ยจะแค่ดิฉันแนะนํานิดเดียวว่าท่านด่าดิฉันแบบเจ็บแสบขนาดนั้นนะนะอภีจลัยเนี่ย<ม>ออมันเข้าดีกานะท่านอุเทนท่านอยากขึ้นศาลเหรอคะอ่าท่านอยากไปไปนั่งวิปัสสนาหน้าบัลาารลังศาลไหมคะดิฉันถามท่านหน่อย ด่าถึงขนาดนี้มันเหมาะไหมเอาท่านไปถามเอาแค่เหมาะพอไม่ต้องพูดถึงกฎหมายก็เอาว่าเหมาะไม่เหมาะท่านไปถามใจท่านเธอไม่ได้ว่าอะไรเลยแค่ว่าแนะนําว่าเออให้ท่านอะปลดปรงว่าจะไปว่าเอาอาการเจ็บป่วยเขามาว่าแค่นั้นเลยไม่ได้ว่าอะไรมากมายเลยไม่ได้ว่าสิ่งใดมากมายเลยท่านอุเทนเป็นโยมก็แนะนําพระได้ทําไมแนะนําไม่ได้ละ่ะ แล้วท่านแทนที่จะพูดโดยธรรมอย่างเงี้ยมาพูดเรื่องว่าเป็นสาวแตกตุ๊ดแตกอะไรอย่างเงี้ยม,มันเพศภาพมันไม่ได้มันไม่ได้ไปเป็นบนหัวใครนะคะท่าน,นนั้น้โยมขออนุญาตพูดตรงๆใครเขาจะเป็นตุ๊ดเป็นเกตมันไม่เกี่ยวอะไรอ่ะเพุทธเจ้าสอนให้ท่านเหยียดเพศภาพคนอื่นเ <ไป S 1> หรอศาสนาพูดมันต้องเป็นศาสนาแห่งการให้พื้นที่กับคนในการเข้าถึงธรรมไม่ใช่เหรอใช่ไหม ทำไมครับรรดาบรรดา phone, ไม่สามารถฟังธรรมได้เหร,อหรือว่ายังไงหรือว่าบรรดาบวชไม่ได้เหรอท่านก็ปเรียนเก้าเนี่ยท่านไม่ได้เรียนมาเหรอสมัตะภาษาทิกาท่านก็เรียนมาท่านปเรียนเก้าดิฉันก็ปเรียนเก้าค่ะท่านอุเทนดิฉันก,น, 9, นก็ไม่ได้งโง่ไปกว่าท่านหรอกท่านก็ไม่ได้ฉลาดไปกว่าดิฉันคะ่ะก็ปเรียนเก้าเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราเขาต้องเคารพนับถือกันในฐานะที่ย้ําว่าดิฉันมองท่านว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ แล้วท่านก็พูดเองว่าดิฉันก็แนะนําอาจารย์เบียให้ไปหาท่านก็อยากให้ไปหากันเวลาใครมีเรื่องกันดิฉันแนะนําให้ไปหาหมดเนี่ยท่านอาจารย์วัฒนาตอนหลังก็ท่านก็ยังมาเข้าใจกันอะไรกันอันไหนเขาไม่ดีในส่วนไหนท่านก็ไปบอกกล่าวเขาโดยธรรมสิว่าเขาโดยธรรมสิไม่ใช่ไปพูดเรื่องเพศสภาพเขาเออท่านมีแต่ความอะไรของท่านในเวลาท่าน อัดคลิปตั้งคลิปอยู่คนเดียวนั่นแะท่านก็รู้ตัวท่านอยู่่เวลาท่านเทศสอนเน่ะกล้องกี่ตัวละนะนั่งพูดนั่งตัดนั่งอะไรอยู่นะมันมีแต่อัตราหรือเปล่าคําถามคําถามฮะท่านปกป้องทมหรือท่านปกป้องอัตราในตัวท่านครับท่านอุเทนท่านก็ต้องถามตัวท่านนะโยงก็ไม่บางอาจไปสอนท่านหรอกหรือท่านจะหรือว่ามีคลิปนี้ออกไปแล้วท่านยังจะด่าดิฉันอยู่ก็สุดแล้วแต่ ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ท่านไปถามดีไปถามใจท่านดูดีๆนะที่ท่านไปด่าคนอื่นว่า,าปีจันไรนะ่ะมันควรแก่เหตุไหมหรือแม้แต่ดา่าดิฉันเนี่ยเพียงเพราะว่าดิฉันแค่ตักเตือนท่านนะ่ะไม่ได้เตือนรอกถวายคําแนะนําอำใช้คาให้มันสุภาพก็ได้ถวายคําแนะนําท่านเนี่ยท่านไปถามใจตัวท่านดูเถอะนะคะท่านอุเทนจ๋านะคะ <c oughs> <c oughs> <c oughs> เออเอเออ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ใชใชอุเทนท่าไมา้ค่ะท่านอุเทนเขาอยู่วัดชนะสงคราม ขาอยู่เทวทนสงครามเออท่านก็เคยเดินเตือนโดนเตือนไปแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องคําพูดเรื่องอะไรท่านก็ระมัดระวังเถอะนะคะโยมไม่อยากไปไม่อยากทะเลาะก,กับท่านหรอกโยมไม่อยากทะเลาะก,กับท่านเราเห็นว่าท่านก็เป็นพระที่ที่ดีอะรูปหนึ่งอะนะเพียงแต่ว่าคําพูดคาจาท่านอาจจะแย่ไปนิดนึงในความรู้สึกของโยมอะนะคะแย่ไปท้าติท้าติเตียนโดยทําไม่ว่าเลย ติเตียนโดยทาไม่ว่าเลยแต่ว่าแต่ไหนแต่ไรท่านเป็นอย่างเงี้ยติดเนี้ยใ่เหยียดช้ำเลยแล้วแต่สมัยเป็นพระก็ว่าดิฉันเป็นกาเาจะกาอย่างไงท่านเกิดตระกูลอะไรคะท่านอุเทนท่านมาจากตระกูลอะไรท่านเกิดในรั้วในวังเหรอท่านก็ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเหมือนกันเรามันก็ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเหมือนกันไปบวชมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนศึกษาพระวินยัยมีผ้าเหลืองหอ่อคลุมกายนะ อยู่ในฐานะเป็นครูบาอาจารย์คนอื่นไม่ใช่ว่าเป็นพระวิปัสนาแล้วมันจะสูงกว่าคนอื่นอันนี้ไปฝึกเอาอัตตานะถ้าทําแบบนั้นนะ่ะเป็นพระมันต้องเอาน้อมถ่อมตนสิเอาน้อมถอมตน,น,ถ,มตนถ้าพูดในฐานะครูบาอาจารย์ก็ต้องอาศัยความเอ็นดูไงอาศัยเมตตากายกรรมอาศัยเมตตาวาจีกรรมอาศัยเมตตามโนกรรมใช่ไหมละ่ะว่ากล่าวตักเตือนก็ว่าไปหลายหลาย ภาพหลายๆรูปที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับอาจารย์เบียร์เขาก็เมตตาว่ากล่าวตักเตือนนะแต่เขาไม่ได้เหยียดนี่อันที่ไม่ควรเลยก็คือท่านจะไปเหยียดไม่ได้ค่ะมันหมดยุคแล้วแล้วจะไปพูดว่าคนนู้นเป็นเกย์คนนี้เป็นกระเทยอะไรพูดเพื่ออะไรไม่งงอันนี้ไม่เข้าใจยิ่งไปด่า,าปีจันไรเนี่ยไม่ไหวนะคะท่านหนุเทนจา๋าค่ะเอาฝากท่าไว้แค่นี้แหละเหนื่อยนะทุกคนนะอืม